สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ จะช้าไปไหม ถ้าจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs> สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับคุณผู้ฟังที่น่ารักของ Better Story Podcast ทุกคนเลยนะคะ อิงน่าจะมาไม่ช้าไปเนาะนะ ถือว่ายังอยู่ในช่วง สองอาทิตย์แรกแหละก็ยังได้นะคะ ก็รวบวันเด็กไปด้วยเลยนะคะ ก็ยังไงก็ในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็อิงนะคะ จะพยายามขยันทำพอดแคสต์นะคะ มารีวิวหนังสือแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆที่น่าสนุกสนานนะคะ เรื่องราวดีๆกับ Better Story Podcast นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ อิงก็จะยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนี่แหละค่ะนะ แล้วก็สำหรับใน BrowseBook ในวันนี้นะคะ ก็เนื่องจากเป็น อี พี แรกของต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อิงก็เลยจะมาสรุปค่ะ สรุปผลงาน Reading Challenge นะคะ ของอิงในปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าอิงได้ทำสำเร็จไหมและอ่านอะไรไปบ้างค่ะ สำหรับ Reading Challenge ของอิงนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอบอกว่าบ้งนะคะ <laughs> เพราะว่า อิงเนี่ยได้ตั้งเป้าเนาะการอ่านหนังสือไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า เล่มต่อปีค่ะ แต่ว่าผลงานที่แท้จริงนะคะ ทำไปได้เพียงแค่ สิบเก้า เล่มต่อปีเท่านั้นเองนะคะ จริงๆอ่ะแอบแอบน้อยนะ แอบเซ็ง เพราะว่าคือเนื่องจากว่าปีก่อนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย อิงได้ตั้ง Reading Challenge ไว้ ยี่สิบ เล่มต่อปีนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าทำไปได้ ยี่สิบ เล่มพอดีเลยนะ ทีเนี้ยพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด อิงก็เลยเพิ่มค่ะ จาก ยี่สิบ เนี่ยเป็น ยี่สิบห้า แต่ปรากฏว่าผลงานเนี่ยได้แค่ สิบเก้า เนาะ ถือว่าน้อยกว่า ปี สองพันยี่สิบ ที่ตั้งไว้ ยี่สิบ เล่มอีกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คืออิงมาค้นพบว่าการที่อิงอ่านหนังสือได้ไม่ achieve goal นะคะ ไม่ได้ถึง ยี่สิบห้า เล่มเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าในปีนี้ อิงอาจจะมีเวลาอ่านหนังสือเยอะขึ้นก็จริงค่ะ แต่ว่าหนังสือที่เลือกมาอ่านนะคะ บางเล่มเนี่ย ครึ่งๆกลางๆอยู่เยอะมากนะคะ อย่างเช่น มีหลายๆเล่มที่อิงได้เปิดอ่านไป สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววาง แล้วก็ไปอ่านเล่มอื่นต่อ เป็นแบบนี้ค่ะ มีหนังสือที่แบบเจอกันแค่ครึ่งทางเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ record ของเราเนี่ยมันไม่ไม่ complete เนาะ เพราะว่าหนังสือมันยังอ่านไม่ครบไง แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ ปีนี้อิงก็จะพยายามอ่านหนังสือให้ได้เยอะขึ้น แล้วก็ตั้งเป้าใหม่นะคะ ปรากฏว่านะคะ ผลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สรุปได้ว่าบ้งค่ะ <laughs> ส่วน Reading Challenge นะคะ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เดี๋ยวอิงจะสรุปให้ฟังเนาะว่าหนังสือที่อิงอ่านไปนะคะ ทั้งหมดมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ได้กลายมาเป็นพอดแคสต์ของเราเช่นกันนะคะ ใน BrowseBook ต่างๆเนาะไปดูกันนะคะ เล่มแรกของปีนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อิงอ่านนะคะ เล่มแรกคือ Put the Right Man on the Right Job ค่ะ เป็นคนที่ใช่ในงานที่ชอบนะคะ งานจากคุณอมสิริวีรกุลนะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่พูดถึงเกี่ยวกับพนักงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของพนักงานประจำที่ อยากจะเลือกงานที่ใช่ เลือกงานที่ชอบนะคะ แล้วก็อยากจะให้ คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยเลือกคนที่ใช่มาทำงานที่เขาชอบเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็พูดถึงเรื่องของแนวคิดแล้วก็ไอเดียของอ่าการทำงานในรูปแบบของการทำงานประจำนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณอมสิริวีรกุลนะคะ ที่เป็นนักเขียนเล่มนี้นะคะ ก็เป็น หนึ่งใน host นะคะที่อยู่คู่กันกับรายการ The Money Coach นะคะ The Money Case by The Money Coach จากโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ ก็คุณโอมสิริก็เป็น co-host อยู่ด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจเรื่องราวของการเงินการลงทุนนะคะ ก็สามารถติดตามคุณอมสิรินะคะ ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ได้ที่พอดแคสต์นะคะ The Money Case by The Money Coach นั่นเองค่ะ เล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้เป็นนิทานค่ะ เป็นนิทานภาพที่อิงก็ค่อนข้างที่จะตามหาแล้วก็อยากรู้อยากเห็นนะคะ เพราะว่า ได้กิตติศัพท์มาจากผู้แปลนะคะ ก็คือคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลนะคะ ว่าเคยแปลเล่มนี้ไว้นานมากแล้วนะคะ เป็นนิยายที่จริงๆแล้วเป็นไตรภาคเนาะ แต่ว่าอิงเพิ่งหาได้เล่มเดียวนะคะ ก็คือเล่มแรกของไตรภาคนี้เจ้าชายเดียวดายในอาณาจักรล่องหนนะคะ The Invisible Kingdom นั่นเองค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าชายนะคะ ที่ถูกเลี้ยงอยู่ในวังนะคะ แล้วก็กำลังจะเติบโตมาปกครองอาณาจักรนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายนะคะ พอเล่มนี้จบอะแล้วทำให้อิงเนี่ยไปค้นหาต่อไปอิงรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนเรื่องยังไม่จบดีนะคะ ก็เลยค้นพบว่าเป็นหนังสือนิทานภาพนะคะ ไตรภาค ก็หวังว่าจะได้อ่านเล่มอื่นๆของเซตนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอตามหา เพราะว่าคือตอนที่อิงซื้อเล่มนี้มานะคะ เป็นหนังสือมือสองเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่หลังจากที่ซื้อมือสองมาได้สองเดือนนั้น อยู่ดีๆก็พิมพ์ใหม่ค่ะ เสียใจมากเลยนะคะ ที่ไม่ได้ครอบครองมือหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอต่อไปค่ะว่าเล่มสองเล่มสามจะตามมาเมื่อไหร่กับเล่มนี้นะคะ เจ้าชายเดียวดายในอาณาจักรล่องหนค่ะ เล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้เป็นนิยายวรรณกรรมเยาวชนนะคะ เป็น นิยายที่อิงไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยนะคะ ถือว่าใหม่มากสำหรับอิงนะคะ วันที่ไปเดินงานหนังสือแล้วเจอเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าชื่อแปลกดี แล้วก็เรื่องราวน่าจะมีความน่าสนใจมากนะคะ เล่มนี้ชื่อว่าเด็กชาย นก และช่างต่อโลงค่ะ ผลงานจากมาทิลดาวูดส์ค่ะ เป็นวรรณกรรมเยาวชนนะคะ ที่เล่าถึงเรื่องราวของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ควบคุมหมู่บ้านเนาะ แล้วก็มีการนำ ศพนะคะมา ให้ช่างต่อโลงเนี่ยค่ะเป็นคนประกอบโลงให้อะไรแบบนี้นะแล้วก็ทั้งหมดนะคะก็ไม่อยากจะอาศัยอยู่ในเมืองนี้ต่อก็เลยผจญภัยไปข้างนอกนะคะเพื่อจะไปตามหาดินแดนที่ตัวเองเนี่ยปรารถนาที่จะอยู่ต่อค่ะเป็นเรื่องราวของการผจญภัยที่ครึ่งแรกนะคะอาจจะฟังดูเป็นเรื่องสืบสวนนิดนึงแต่ว่าครึ่งหลังนะคะก็ค่อนข้างไปทางแฟนตาซีและน่าสนใจมากค่ะใครที่ชอบอ่าอ่านนิยายหรือว่าวรรณกรรมเยาวชนแนวๆคล้ายๆกับพวกหนังสืออ่านนอกเวลาอย่างเช่น The Secret Garden Charlotte's Web อ่าน่าจะชอบเล่มนี้นะคะเด็กชายนกและช่างต่อโลงค่ะ เล่มต่อไปนะคะเล่มนี้เป็นนิยายนะคะเซตเสืออินเดียนะคะ <laughs> ที่เอ่อทำให้อิงสนใจมากเลยคือหน้าปกเนี่ยชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วพอพลิกดูปกหลังนะคะเขาอธิบายว่าเป็นนิยายแฟนตาซีนะคะที่เสือเนี่ยแปลงร่างเป็นคนได้ <laughs> ฟังแล้วแบบโอ้อังกอร์นะคะก็เลยสนใจนะคะอิงก็เลยหามาอ่านแล้วพบว่าเขาไม่ใช่เสือธรรมดานะคะเป็นเสือนักเวทนะคะของอินเดียด้วยนะคะกับเล่มนี้เลยนะคะเล่มแรกในเซตนะคะพรายพนาดรนะคะงานจากคุณชยาพิมพ์ค่ะ แล้วก็อีกเล่มนึงที่อิงอ่านติดๆกันมากับพรายพนาดรนะคะเป็นซีรีส์เดียวกันนี่แหละนะคะก็คือเรื่องที่มีชื่อว่าพยัคฆบทนะคะคือทั้งสองเรื่องนี้นะคะก็จะเล่าถึงเรื่องราวของป่าลึกลับ ของอินเดียนะคะที่ชื่อว่าป่าซุนดาบันเนาะที่มีความเชื่อเรื่องของเสือนะคะที่บำเพ็ญตบะบำเพ็ญพรตเนาะจนบรรลุพลังพิเศษนะคะได้มีพลังพิเศษสามารถกลายร่างเป็นคนได้นะคะนิยายสองเล่มนี้นะคะก็ต่อยอดความเชื่อนั้นนะคะว่า ตัวละครที่เป็นเสือ ที่แปลงร่างเป็นคนได้ทั้งสองตัวสักสักสองเรื่องนี้นะคะเป็นลูกหลานของดักคินรายนะคะผู้ที่เราเชื่อกันว่าเป็นบรรพบุรุษนะคะของวิญญาณเสือที่ทรงพลังนั่นเองนะคะก็สำหรับพรายพานาดอและพยัคฆบทนะคะอิงก็ได้รีวิวไว้ใน BrowseBook นะคะตอนก่อนๆก็สามารถไปย้อนฟังได้นะคะแล้วก็สำหรับสองเล่มนี้นะคะอิงก็ได้ไปหาข้อมูลค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าซุนดาบันด้วยนะคะก็หาฟังพอดแคสต์สรุปเรื่องราวของป่าซุนดาบันได้นะคะในพอดแคสต์ปารัมปราของอิงเองนะคะลองไปหากันดูนะคะ เล่มต่อไปนะคะเล่มนี้ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นมากเลยนะคะจะว่าเป็นนิยายก็ไม่เชิงนะคะเป็นไดอารี่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะผสมปนกันไปกับหนังสือที่มีชื่อว่าดื่มเหล้าเคล้าชาตรีกับแวมไพร์ในคาบุกิโจค่ะ คือ เรื่องนะคะเล่าถึงเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะที่ไปเที่ยว บาร์ host นะคะในญี่ปุ่นแล้วก็ พยายามที่จะไม่เสียเงินให้กับ host เยอะๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะมีลูกล่อลูกชนกับ host นะคะเพื่อที่จะได้ใช้เวลาหรือได้ใช้เงินที่จ่ายไปให้ host คนนั้นเนี่ยคุ้มค่า ทวงกำไรคืนจาก host หนุ่มหล่อให้ได้มากที่สุดนะคะเป็นเล่มที่ feminine มากๆนะคะผู้หญิงน่าจะชอบอ่านเพราะว่าให้ความรู้สึกเหมือนอ่านการ์ตูนตาหวานอยู่เหมือนกันนะคะใครที่สนใจเรื่องราวของ บาร์โฮสในคาบุกิโจนะคะของญี่ปุ่นก็ไปหาอ่านกันได้กับเล่มนี้ค่ะดื่มเหล้าเคล้าชาตรีกับแวมไพร์ในคาบุกิโจค่ะ เล่มต่อไปนะคะเดินทางเข้าสู่ช่วงของเรื่องราวลึกลับอีกแล้วนะคะอิงก็สนใจนะคะเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวของตำนานเทพไอริชนะคะชื่อเล่มตามนี้เลยค่ะตำนานเทพไอริช ตอนแรกนะคะอิงก็ไม่ค่อย get นะคะว่าเทพไอริชเนี่ยอยู่ส่วนไหนของโลกนะคะเพราะว่าเราอาจจะรู้จักแต่เทพนอร์สเทพกรีกเทพโรมันเทพอียิปต์นะคะพอเห็นเล่มนี้เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะเปิดโลกนิดนึงว่าตำนานเทพไอริชต่างกันกับเทพกรีกเทพโรมันหรืออื่นๆที่เราเคยได้ยินมายังไงบ้างนะคะก็เลยหยิบมาอ่านแล้วปรากฏว่าก็เป็นตำนานที่ค่อนข้างเปิดโลกค่ะเพราะว่าประเทศไอร์แลนด์นะคะก็คือมีความเชื่อเรื่องของเทพเจ้าเป็นของตัวเองนะคะเพราะว่าเป็นเกาะที่แยกออกมาจากส่วนของประเทศทางยุโรปเหนืออื่นๆนะคะอาจจะมีความคล้ายกับตำนานเทพนอสแต่ก็ไม่เชิงค่ะเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อโดยเฉพาะของเขาเองนะคะใครที่สนใจเรื่องราวของตำนานเทพฝั่งยุโรปนะคะก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้กับเล่มนี้นะคะตำนานเทพไอริชค่ะเล่มต่อไปก็ยังอยู่กับตำนานนะคะแต่ว่าเล่มนี้นะคะอาจจะใกล้บ้านเราเข้ามานิดนึงค่ะกับหนังสือที่มีชื่อว่าตำนานเทพเจ้าสลาฟและมหากาพย์วีรชนแห่งรัสเซียค่ะคือเล่มนี้นะคะความหนาเนี่ยพอๆกับเทพไอริชแต่ว่าเรื่องเรื่องราวหรือว่าการเล่านะคะจะมีความคล้ายคลึงกับเรื่องราวของคิงอาร์เธอร์แล้วก็อัศวินโต๊ะกลมนะคะช่วงครึ่งแรกของหนังสือตำนานเทพเจ้าสลาฟเนี่ยนะคะก็จะเล่าถึงมุมมองความเชื่อของเทพเจ้าในสลาฟหรือว่าชาวสลาวิกนะคะสมัยก่อนเนาะแล้วก็พอครึ่งหลังเนี้ยค่ะก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงการผสมผสานระหว่างตำนานเทพของสลาวิกกับวีรชนของรัสเซียที่มีเรื่องการแต่งเพิ่มขึ้นเพราะว่าต้องการที่จะให้ประชาชนชาวรัสเซียนะคะเริ่มมีความเชื่อหรือว่าเริ่มได้รับอิทธิพลการเผยแผ่ของศาสนาคริสต์เข้ามานะคะก็เลยมีการเล่าผสมผสานระหว่างตำนานเทพสลาวิกกับเรื่องของศาสนาคริสต์ด้วยนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะทราบว่าก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่ชาวรัสเซียนะคะจะมานับถือศาสนาคริสต์นิกายรัสเซียนออร์โธดอกนะคะเขาได้นับถือเทพเจ้าสลาวิกอะไรอยู่บ้างนะคะก็สามารถไปหาอ่านกันได้เลยนะคะตำนานเทพเจ้าสลาฟและมหากาพย์วีรชนแห่งรัสเซียค่ะเล่มต่อมานะคะเล่มนี้นะคะยังวนเวียนอยู่กับเซตนะคะคนแปลงร่างได้นะคะของคุณชยาพิมพ์นะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่เขียนไพร่พนาดรและพยัคฆ์ขบถนั่นเองนะคะเล่มนี้นะคะเป็นหนึ่งในหนังสือของชุดบาปปรารถนานะคะเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะออกจากป่าสุนบันมาแล้วนะคะอันนี้เรามาอยู่ในแบบ ซีรีส์ของหนุ่มต้องคำสาปกันนะคะเล่มนี้ชื่อเรื่องว่าสาปริษยานะคะสาปริษยานะคะจะเล่าเรื่องราวของปีศาจค่ะที่ ไปล่อลวงนะคะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะให้มาทำสัญญากับปีศาจนะคะแต่จริงๆเราก็แอบหลงรักเขาอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ปีศาจอะที่ว่าใจแข็งๆนะสุดท้ายนะคะก็จะต้องใจอ่อนนะคะแต่ถ้าอยากรู้ว่าผู้หญิงที่ทำให้ปีศาจคนนั้นเนี่ยต้องไปล่อลวงให้มาทำสัญญาด้วยนะคะแล้วก็ยอมใจอ่อนให้กับเธอคนนี้คนเดียวเนี่ยเป็นใครนะคะก็สามารถไปหาอ่านได้กับสาปริษยานะคะนิยายจากคุณชยาพิมพ์ค่ะ เล่มถัดไปนะคะขอบอกว่าเล่มนี้นะคะเป็นหนึ่งใน The Best นะคะที่ อิงดีใจมากที่อิงได้อ่านในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเหมือนกับเป็น timing เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ถูกต้องมากเลยนะคะกับ นิยายเรื่องไวษณวีนะคะจริงๆเนี่ยค่อนไปทางนิยายแต่ว่าเรื่องราวนะคะก็จะมีความอิงกับเรื่องของความเชื่อทางจิตวิญญาณเยอะมากนะคะเป็นผลงานนะคะจากนามปากกาธรรมยันตีนะคะของคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์นั่นเองค่ะแล้วก็ที่อิงบอกว่าอิงดีใจที่ได้อ่านเล่มนี้นะคะเพราะว่าอิงอ่านเล่มนี้แล้วก็รับได้รับข้อมูลนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ยก่อนที่จะได้ทราบว่าคุณธมยันตีเนี่ยหลังจากนั้นหลังจากที่อิงได้อ่านเล่มนี้ไม่นานเนี่ยอิงก็ได้ทราบว่าคุณธมยันตีเนี่ยเสียชีวิตลงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสิ่งที่คล้ายกันนะคะหรือว่าเชื่อมโยงกันนะคะกับเรื่องราวการจากไปของคุณธมยันตีกับนิยายไวษณวีนะคะก็คือว่าในหนังสือค่ะเล่าว่าตัวละครนางเอกเนี่ยนะคะเป็นพระแม่ไวษณวีกลับชาติมาเกิดนะคะแล้วก็ก็ค่อยๆเรียนรู้ใช่ไหมคะตัวละครก็ค่อยๆเรียนรู้ได้ ศึกษาค้นคว้าทางพุทธนะคะที่นำพาไปสู่การความเชื่อเรื่องการบูชาองค์เทพทางฝั่งฮินดูนะคะเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ ในเรื่องได้มีการเล่าว่าก่อนที่ตัวละครเนี่ยจะสิ้นลมหายใจในฐานะมนุษย์เพื่อกลับไปอยู่กับองค์เทพนะคะก็ได้นั่งสมาธิแล้วก็ได้ไปได้จากไปในท่านั่งสมาธิเลยนะคะซึ่งก็คล้ายกับเรื่องของคุณธมยันตีที่ได้มีคนเล่าว่าก่อนที่จะจากไปนะคะได้ประกอบพิธีคเนศจตุรถีอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็หมดลมหายใจไปนะคะอิงก็รู้สึกว่าอ๋อมันเชื่อมโยงกันจังเลยแล้วแบบเราอาจจะได้อ่านใน timing ที่ ที่แบบถูกต้องอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจเล่มนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะมีอะไรมาโดนใจให้อิงอ่านเล่มนี้ก่อนที่จะได้รับข้อความหรือว่ารับทราบข่าวร้ายนี้นะคะที่เรียกว่าเป็นข่าวร้ายเพราะว่าอิงเสียดายนะคะฝีมือการเขียนงานดีๆของคุณธมยันตีมากเลยนะคะใครที่สนใจนะคะเล่มนี้เป็นหนึ่งในสี่เล่มที่เล่าเรื่องราวของจิตวิญญาณนะคะก็ไปหาอ่านกันได้นะคะงานจากคุณธมยันตีค่ะไวษณวีค่ะ เล่มต่อไปนะคะเล่มนี้ฮิตมากนะคะโฆษณากันจังนะคะต้องโดนนะคะ The Wild Cafe ค่ะคาเฟ่สำหรับคนหลงทางค่ะเล่มนี้เป็นหนังสือเอ่อ นิยายกึ่ง how to หรือ how to กึ่งนิยายก็ไม่รู้นะ ก็คือเล่าเรื่องราวของการค้นพบการค้นหาตัวเองนะคะ ก็ตามชื่อหนังสือเลยนะคะ เป็นคาเฟ่แห่งหนึ่งที่เหมาะกับคนที่หลงทางค่ะ เพื่อที่จะเข้ามาค้นหาตัวตน แล้วก็ค้นหาเส้นทางที่เราจะมุ่งต่อไปในอนาคตนะคะ เป็นหนังสือแปลที่เล่มไม่ได้หนาเท่าไหร่นะคะ ใครที่รู้สึก lost นะคะ รู้สึกหลงทางอยู่นะคะ ได้อ่านเล่มนี้อาจจะทำให้ได้มีเวลาทบทวน หรือว่าได้มีเวลาคิดหรืออยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สามารถหาอ่านได้นะคะ เล่มนี้เป็นหนังสือใหม่เลยค่ะ The Wild Cafe ค่ะ คาเฟ่สำหรับคนหลงทางค่ะ เล่มต่อไปนะคะ ชื่อว่า Life ค่ะ วิธีใช้ชีวิตที่มนุษย์ไม่รู้ เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือกึ่งสารคดีกึ่งการ์ตูนนะคะ เพราะว่ามีภาพวาดด้วยเนาะ ก็ในหนังสือนะคะ จะเล่านะคะ เรื่องราวของการใช้ชีวิตในแบบของสัตว์ชนิดต่างๆค่ะ ที่มนุษย์อาจจะไม่รู้หรือไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าบางอย่างนะคะ ความเป็นมนุษย์เนี่ยครอบเรามากเกินไปนะคะ ทำให้เราเนี่ยอาจจะสูญเสียข้อดีบางอย่างที่สัตว์นะคะ ก็ทำโดยที่เราอะรู้สึกอิจฉาสัตว์ชนิดเหล่านั้นได้ซ้ำไปนะคะ หรือบางทีนะคะ เราก็คิดว่าสัตว์ตัวนี้คงไม่ทำแบบนี้หรอก แต่จริงๆเราก็ไม่ใช่เลยนะคะ ก็ใครที่สนใจเรื่องราวสารคดีของสัตว์น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นภาพวาดการ์ตูนที่ค่อนข้างสนุกด้วยนะคะ ก็สามารถไปหาเล่มนี้อ่านกันได้นะคะ ชื่อเล่มว่า Life นะคะ วิธีใช้ชีวิตที่มนุษย์ไม่รู้ค่ะ เล่มต่อไปเป็นนิยายอีกแล้วนะคะ ผลงานจากคุณชยาพิมพ์คนดีคนเดิมปีนี้ปีเดียวอ่านของคุณชยาพิมพ์ไปหลายเล่มมากเลยนะคะ เล่มนี้นะคะเป็นหนึ่งในเซตนะคะ นิยายชุดบาปปรารถนาเช่นกันนะคะ กับดวงใจเจ้าวายุนะคะ อันนี้นะคะเป็นมนุษย์สิงโต ใช่ค่ะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ เป็นมนุษย์สิงโตนะคะ ก็คือเป็นชายหนุ่มต้องคำสาปนะคะ ที่ถูกสาปให้กลายร่างเป็นสิงโตนั่นเองนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าเรื่องราวจะแฟนตาซีขนาดไหน แล้วก็ผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่จะเป็นดวงใจเจ้าวายุนะคะ ก็สามารถหาอ่านกันได้นะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์สถาพรค่ะ ก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ใจแข็งดีมากเลยนะคะ ผู้ชายแปลงร่างเป็นสิงโตก็ไม่กลัวนะคะ ใครที่สนใจเรื่องราวแฟนตาซีสนุกสนานแบบนี้นะคะ ก็ติดตามหาอ่านกันได้ค่ะ เล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้เป็นนิยายนะคะ ที่อิงประวัติศาสตร์จากฝั่งยุโรปนะคะ ฝั่งอังกฤษ เป็นเรื่องราวของอินเดียนแดงค่ะ ผู้เขียนนะคะ คุณโทมายันตีคนเดิม แต่ว่ามาในนามปากกาโรสดาเลนนะคะ เพราะว่าเป็นนิยายที่มีความอิงประวัติศาสตร์ แล้วก็น่าจะค่อนไปทางลิเกฝรั่งนะคะ อย่างที่เข้ากับนามปากกานั่นเอง เล่มนี้ชื่อว่าเมฆขาวค่ะ เมฆขาวนะคะ เป็นเรื่องราวของอินเดียนแดงนะคะ สมัยก่อนเนาะที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะคะ ก่อนที่จะมีชาวอังกฤษนะคะ เข้าไปรุกรานพื้นที่เพื่อตามหาทองนั่นเองนะคะ เป็นนิยายที่มีสองเล่มนะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวตั้งแต่ตัวละครหลักนะคะ ยังเด็กนะคะ จนกระทั่งเติบโตขึ้นแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะ เปลี่ยนผ่านจากการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ จากอินเดียนแดงเนี่ยค่ะ มาเป็นสุภาพบุรุษชาวตะวันตกอะไรแบบนี้เนาะ ก็ ใครที่สนใจเรื่องราวของอินเดียนแดงนะคะในสมัยก่อนก็คุณโทมิยันตีคุณโรซาเลนนะคะเล่าไว้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็อิงก็คิดว่าน้อยมากนะคะที่จะมีนิยายที่พูดถึงเรื่องราวของอินเดียนแดงนะคะในหัวเนี่ยตอนนี้คิดออกแต่โพคาฮอนทัสนะคะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเล่มนี้เป็นเล่มอีกเล่มนึงนะคะที่เป็นนิยายที่ค่อนข้างเปิดโลกแล้วก็น่าสนใจค่ะใครที่ไม่เคยอ่านนะคะอยากแนะนำให้ลองค่ะเล่มนี้เมฆขาวค่ะจากนามปากกาโรสลาเลนค่ะ เล่มต่อไปนะคะเล่มนี้นะคะเป็นอัตชีวประวัติขึ้นหิ้งอีกเล่มนึงนะคะที่อิงชื่นชอบนะคะแล้วก็ชื่นชมผู้เขียนมากนะคะที่มีความเสียสละสูงนะคะในการที่จะยอมนะคะเรียกว่ากรีดหัวใจตัวเองนะคะเล่าเรื่องทุกอย่างในชีวิตนะทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีมาให้เราได้ฟังกันนะคะเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าปีแสงนะคะงานจากคุณดุจดาววัฒนปกรณ์นะคะก็คือ host ที่น่ารักของเรานะคะจาก Are You OK Podcast นั่นเองค่ะตอนแรกนะคะอิงคิดว่าปีแสงจะเป็น เรื่องราวของการเล่าเคสบำบัด ที่พี่ดาวได้ไปเจอมา อาจจะเป็นเคสการบำบัดทางจิตเวชหรือว่าเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องราวของการบำบัดจิตใจตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะปีแสงค่ะหมายถึงการเดินทางของคุณดุจดาวนั่นเองนะคะเพราะว่า คุณดุจดาวก็ได้กระเทาะเปลือกนะคะอย่างที่บอกกรีดหัวใจตัวเองเอาเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีของตัวเองมาเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นประสบการณ์ให้คนอื่นได้ฟังนะคะถือว่าเป็นหนังสืออีกเล่มนึงที่มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างล้ำค่ามากแล้วก็นับถือผู้เขียนที่ยอมเปิดใจนะคะเล่าเรื่องทั้งมุมดีและไม่ดีให้ให้ผู้อ่านได้ฟังค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปติดตามหาอ่านกันได้นะคะปีแสงค่ะงานจากพี่ดุจดาววัฒนปกรณ์ค่ะ เล่มต่อไปนะคะเล่มนี้เป็น วรรณกรรมเยาวชนอีกเช่นกันเนาะจริงๆเนื้อหาในเล่มค่อนข้างเข้มข้นแต่ว่าพอเป็นวรรณกรรมเยาวชนมันก็เลยกลายเป็นมุมมองเหมือนจะ เบาๆลงนิดนึงนะคะแต่ว่าจริงๆเนื้อหาค่อนข้างหนักเล่มนี้คือเด็กชายในชุดนอนลายทางค่ะงานจากจอห์นบอยนะคะเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ถูกนำไป ทำเป็นซีรีส์นะคะทำเป็นหนังเนาะอยู่ใน Netflix ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องราวเนี่ยเล่าถึงเด็กผู้ชายสองคนนะคะที่เป็นเพื่อนกันโดยที่มีรั้วบ้านกั้นนะคะโดยที่เด็กผู้ชายที่เป็นลูกชายนะคะของฝั่งเยอรมันเนี่ยเห็นเด็กชายอีกคนนึงนะคะใส่ชุดนอนลายทางซึ่งไม่ทราบว่าชุดนอนลายทางนั้นจริงๆแล้วนะคะเป็นชุดของนักโทษชาวยิวนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราวสมัยสงครามระหว่างนาซีเยอรมันกับชาวยิวนะคะใครที่ไม่เคยอ่านนะคะเรื่องราวค่อนข้างหดหู่แต่ว่าด้วยความเป็นวรรณกรรมเยาวชนก็เลยเหมือนหลอกเราให้วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะจนกระทั่งบทสุดท้ายนั่นแหละที่ค่อนข้างน่าเศร้านะคะใครที่สนใจค่ะสามารถลองหาอ่านกันได้นะคะเล่มนี้เด็กชายในชุดนอนลายทางค่ะงานจากจอห์นบอยค่ะเล่มถัดไปค่ะเล่มนี้ ชื่อหนังสือว่า สิบ ตำนานสถานโลกนะคะ ผู้เขียนคือดร.บัญชาธนบุญสมบัติค่ะ เป็นการรวบรวมนะคะ ตำนานดังๆเนาะ สิบ ตำนานในโลกนะคะ มาเล่าสรุปให้กันฟังด้วยกันนะคะ อย่างตำนานที่หาอ่านยากๆ หรือเข้าใจยากๆ อย่างเช่นกิลกาเมสอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องตำนานอื่นๆมากมายหลากหลายเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หนังสือเล่าสนุก แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยค่อนข้างกระชับฉับไว หนังสือไม่หนาด้วยค่ะ ใครสนใจเรื่องราวของตำนานต่างๆนะคะ ก็เล่มนี้เป็นอีกเล่มนึงที่ควรจะได้อ่านกันนะคะ สิบ ตำนานสถานโลกค่ะ งานจากดอกเตอร์บัญชาธนบุญสมบัติค่ะ เล่มสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่อิงนะคะ เข็นจนจบนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่หลายๆคนน่าจะเคยได้อ่าน แล้วก็น่าจะชื่นชอบหรือว่าอยากมีเก็บไว้นะคะ เพราะว่าหน้าปกสวยมากเลยนะคะ เล่มนี้คือปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือค่ะ เป็นหนังสือแปลนะคะ มาจากญี่ปุ่นนั่นเอง เรื่องราวนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายที่เป็นเจ้าของร้านหนังสือนะคะ เขาเป็นเจ้าของร้านหนังสือร่วมกับคุณตาของเขา แล้ววันหนึ่งคุณตาก็จากไปนะคะ ทิ้งไว้แต่ร้านหนังสือให้เขาเนาะ แล้วก็อยู่มาวันนึงค่ะ ก็มีปีศาจผีวิญญาณนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นแมวลายส้มวิเศษตัวหนึ่งนะคะ ปรากฏตัวขึ้นในร้านหนังสือนะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์หนังสือ แล้วก็ขอให้เด็กชายคนนี้เดินทางเข้าไปนะคะ ในโลกในจินตนาการของแมวลายส้มตัวนี้ เพื่อที่จะเข้าไป เข้าไปช่วยหนังสือที่ตกอยู่ในสถานการณ์ต่างๆด้วยกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบความแฟนตาซีแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆนะคะ แล้วก็ผู้ที่ชอบแมว ผู้ที่ชอบหนังสือ ผู้ที่ชอบแฟนตาซี อิงก็เชื่อว่าน่าจะชอบหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะคะ ปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ สิบเก้า เล่มนะคะที่ไม่สำเร็จนะคะ สิบเก้า เล่มนะคะจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด Reading Challenge ของอิงเองนะคะ ก็ทำได้ไม่ครบ ยี่สิบห้า เล่ม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ อิงก็ได้ตั้งเป้าหมายใหม่นะคะ เนื่องจาก ยี่สิบห้า เล่มไม่สำเร็จเสียที ปีนี้ก็จะตั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอ set goal นะคะสำหรับ Reading Challenge ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบห้า เล่มเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อาจจะบอกว่าทำพอดแคสต์ไม่ทันหนังสือที่อ่านนะคะ มีอีกหลายเล่มเลยที่ยังไม่ได้กลายมาเป็นพอดแคสต์ อิงยังไม่ได้รีวิวไว้ใน BrowseBook นะคะ ถ้ายังไงแล้วนะคะ อิงจะพยายามนะคะทำให้สำเร็จให้ได้นะคะ แล้วก็ อ๋อ อีกเล่มนึง เป็นเล่มที่ ไม่รู้จะรีวิวยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงในพอดแคสต์เลยข้ามไปนะคะ แต่ว่าเป็นอีกเล่มนึงที่ recommend อยากให้อ่านกัน เพราะว่าเป็นหนังสือ บทกลอนนะคะ นิยาย นิยายตลกตลกปกฮาที่ใช้คำผวนเป็นหลักนะคะ กับหนังสือที่มีชื่อว่าสับลี้หวนนั่นเองค่ะ เป็นนิทานนิทานคำผวนนะคะ ไม่รู้จะรีวิวยังไง เพราะว่าไม่รู้จะเล่าอะไรนะคะ ความสนุกคือการต้องได้อ่านเล่มนี้จริงๆนะคะ เป็นเล่มที่ สิบเก้า ค่ะ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่ไม่เคยอ่านนะคะ ยังสามารถหาได้ อิงยังซื้อมาจาก Shopee เลยนะคะ เล่มนี้ สับลี้หวนนะคะ การอ่านนิยายที่เล่าคำผวนนะคะ ใครที่มี skill คำผวนที่ดีน่าจะ enjoy และสนุกทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Reading Challenge ของอิงนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะก็เป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะว่าการตั้งเป้าหมายใหม่นะคะใน ยี่สิบห้า เล่มของอิงเนี่ยจะยังทำสำเร็จอยู่ไหมนะคะแล้วก็อิงจะรีบพยายามทยอยนะคะอัดพอดแคสต์ของเล่มเก่าๆที่อิงอัดไม่ทันเนี่ยนะคะเพราะว่าขนาดอ่านหนังสือยังจะไม่ทันแล้วนะคะอัดพอดแคสต์ทำเนี่ยคิดดูว่าขนาดอ่านแค่สิบเก้าเล่มนะพอดแคสต์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะยังขาดไปอีกตั้งหลายเล่มนะคะที่ยังไม่ได้สรุปนะคะมีเก็บตกนะคะเดี๋ยวอิงจะรีบทยอยทำให้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ทำ Reading Challenge ของตัวเองนะคะสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงนะคะลองมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากให้อิงอ่านหนังสือเล่มไหนมีอะไรแนะนำกันหรือว่าอยากจะพูดคุยกับอิงอยากให้อิงรีวิวหนังสือเล่มไหนเล่มอะไรนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะทุกช่องทางเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter แล้วก็ BlockDit นะคะของ Better Story Podcast นะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันมาในทุกๆปีนะคะแล้วก็อิงจะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆนะคะรีวิวหนังสือเยอะๆนะคะมาให้คุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามกันนะคะได้รับฟังกันอยู่เรื่อยๆนะคะสุดท้ายนี้นะคะหวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้อิงไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ